สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เรามีเมนูยำแซ่บๆมาฝากกันวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำยำหมูสามชั้นสไลด์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มี หอมแขก ใบขึ้นช่าย วันนี้เราใช้เป็นพริกจินดาสีแดงกับพริกขี้หนูสวนนะคะซอยค่ะ มะนาว กระเทียมจีน ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลทราย และที่ขาดไม่ได้เลยหมูสามชั้นสไลด์ค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราไปลวกหมูสามชั้นสไลด์กัน ค่ะ วันนี้หมูสามชั้นเนี่ยเขาสไลด์มาบางมากนะคะไม่ต้องกลัวว่า ชิ้นจะใหญ่เกินไปนะคะ วันนี้เขาซอยบางทานง่ายค่ะ เดี๋ยวเราลวกให้สุกเลยนะคะแต่เขาสุกง่ายอยู่แล้วค่ะเพราะเขาสไลด์มาบางมากเลยค่ะ หมูสุกแล้วค่ะเดี๋ยวเรานำขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ เดี๋ยวพักไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วไปเตรียมยำกันเลยค่ะ เรามาลงมือยำกันเลยค่ะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ น้ำปลาสามช้อน ผงปรุงรส ติดติดปลายช้อนค่ะ น้ำตาลทราย ประมาณครึ่งช้อนค่ะ เดี๋ยวเราบีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ ทีนี้เราก็คนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนค่ะ เราชิมรสชาติกันก่อนเลยค่ะ รสชาติของยำนะคะก็จะต้องมีรสเปรี้ยวเค็มนะคะแล้วก็เผ็ดเพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะในส่วนของพริกค่ะ หมูสามชั้นสไลด์ค่ะใส่ไปเลย หอมแขก กระเทียมจีน นี่ก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เมนูนี้ต้องรสชาติเผ็ดจี๊ดจ๊าดค่ะ เสร็จแล้วใส่ใบขึ้นช่ายค่ะ คลุกอีกทีก็เสร็จเป็นอันใช้ได้ค่ะ เรามาจัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำหมูสามชั้นสไลด์ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามใน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ